สวัสดีครับผมแอปนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู วิธีการถอดเปลี่ยนนะครับในส่วนของหลอดไฟ ตัดหมอกหน้านะครับของ Mitsubishi All New Pajero นะครับ ตัวนี้ก็ จะถ้าเป็นไฟตัดหมอกหน้าตัวนี้นะครับก็จะมีติดตั้งใน Mitsubishi All New Pajero ตั้งแต่ปลายปี 2015 นะครับจนถึงปี 2019 นะครับที่เป็นตัวหน้าเก่าอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นตัวปีเวอร์ชัน2020 นะครับไฟตัดหมอกจะย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับทีนี้เราก็มาดูวิธีการถอดกันนะครับสำหรับการถอดไฟตัดหมอกหน้านะครับก่อนอื่นก็เตรียมเครื่องมือนะครับอย่างที่คลิปที่แล้วผมลงการถอดเปลี่ยน ในส่วนของ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารกันนะครับ ก็โดยการใช้ช้อนส้อมเราจะใช้ช้อนส้อมแบบเดิมก็ได้นะครับด้ามช้อนส้อม งัดแต่ในที่นี้ผมใช้ในส่วนของตัว อุปกรณ์ช่วยงัดนะครับที่เป็นอุปกรณ์งัดภายในรถนะครับสามารถงัดหมุดงัดอะไรได้ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็ดูในส่วนของโคมหลอดนะครับโคมหลอด เราก็ดูด้านมุมด้านข้างนี้นะครับ ตรงหัวของโคมนะครับมันจะมีเป็นรอยต่ออยู่นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็ทำการเอา วัสดุช้อนส้อมหรืออะไรก็ได้เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ดึง งัดขึ้นมานะครับงัดขึ้นมาได้เลยตรงๆนะครับไม่ต้องกลัวหักนะครับเราก็งัดขึ้นมา ตรงๆจากนั้นเราก็ดึงนะครับ ดึงขึ้นมาตรงๆเลยไม่ต้องกลัวหักนะครับดึงได้เลย เราก็จะดึงออกมาแล้วนะครับก็ลักษณะจะอยู่อย่างนี้ นะครับ เราก็ดึงแล้วมันก็จะมีคลิปล็อกต่างๆนะครับตามตำแหน่ง นะครับจากนั้นก็ไขควงแฉกนะครับ ทำการไขน็อตทั้งหมด3จุดนะครับจะมีมุมบนขวานะครับแล้วก็ด้านข้างอีก2จุดนะครับเพื่อทำการ ถอดตัวโคมออกมาเปลี่ยนหลอดนะครับ นะครับเมื่อเราทำการถอดนะครับในส่วนของหลอดเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ดึงหลอดออกมาได้เลยนะครับตรงๆ นะครับในที่นี้ผมได้เปลี่ยน หลอดไปใช้หลอด LED นะครับซึ่งมีพัดลมในตัวแล้วนะครับก็ใส่แทนหลอดเดิมนะครับ ถ้าพี่ๆสมาชิกจะซื้อหลอดที่เป็น LED นะครับก็ สอบถามร้านค้านิดนึงว่าขั้วเป็นแบบไหนนะครับขั้วที่ใช้สำหรับหลอดไฟตัดหมอกของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้ว H16 นะครับทีนี้เรามาดูวิธีการถอดหลอดกันนะครับก็ เบื้องต้นก็ง่ายๆนะครับดึงปลั๊กออกตาม คอนเซปต์นะครับก็กดคลิปเข้าไปแล้วก็ทำการดึง นะครับถ้าเป็นปลั๊กตัวเดิมมันก็จะเสียบเข้าอยู่กับหลอดเลยในลักษณะนี้แต่ตัวนี้เป็น LED แล้วนะครับจากนั้นก็ทำการบิด นะครับในส่วนของหลอดนะครับ นี่นะครับเราก็บิดขั้วหลอดออกมาปั๊บนี่ครับสิ่งที่เราดูก็คือขั้วที่เป็น H นะครับก็คือ H16 ลักษณะขั้วจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนหลอดใส่กลับนะครับผมจำลองว่าเปลี่ยนหลอดใส่กลับเราก็ดูในส่วนของตัว แป้นเพจมันนะครับเราก็ใส่ให้ถูกด้วยว่าเพจมันลักษณะมันกว้างหนาแค่ไหนเราก็ทำการใส่เข้าไป นะครับตามปกตินะครับแล้วก็บิดนะครับเพื่อให้ หลอดนะครับทำการล็อกเข้ากับขั้วของมัน ครับ ก็เมื่อเปลี่ยนใส่หลอดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องทำการดูสิ่งหนึ่งที่ต้องทำการดูนะครับก็คือดู cut off ของหลอดนะครับ จะต้องหมุน cut off ของหลอดเดี๋ยวผมขอดึงออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับเราจะต้องหมุนทำการดูหลอดนะครับว่าหลอด LED ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ลักษณะของตัวเลนส์ ตัวหลอดไฟ LED เป็นอย่างไรนะครับอย่างของผมผมจะตั้งเอาตัวหลอดไฟ นะครับขึ้นไว้ ที่ ด้านบนนะครับอย่างของผมบางคนอาจจะตั้งด้านล่างนะครับบางคนอาจจะตั้งด้านบนอันนี้แล้วแต่สูตรเลยนะครับก็จะต้องเอาในส่วนของตัว หลอดไฟนะครับ เอาไว้อยู่ทางด้านบนนะครับหรือบางคนอาจจะอยู่ด้านข้างอันนี้แล้วแต่สไตล์ความชอบเลยนะครับพอหลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งเข้าไปตามปกตินะครับแล้วก็ทำการขันสกรูนะครับ ที่สำคัญนะครับเวลาเปลี่ยนหลอดแล้วหากเรามองดูแล้วว่าหลอดเนี่ยมันงุ้มลงไปมันส่องพื้นถนนมากไปนะครับหรือส่องสูงเกินไปแยงตาชาวบ้านเขา เราก็สามารถทำการ adjust ในส่วนของการปรับ หลอดนะครับได้จากการหมุนที่น็อตตัวนี้นะครับ ถ้าหมุนตามเข็มก็คือมันจะงุ้มลงนะครับถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกามันจะหงายขึ้นนะครับเราสามารถหมุน adjust ได้เลย นะครับลักษณะการมองก็คือเมื่อเรา adjust แล้วเราไปอยู่ในส่วนของหน้ารถเปิดไฟหน้านะครับอย่างน้อยต้องอยู่ในระยะประมาณสัก15 เมตรถ้าเรานั่งยองๆในระดับของหลอด LED แล้วมันไม่แยงตาก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับหลอดไฟตัดหมอกเนี่ยเราจะใช้แค่ตอนทัศนวิสัย ที่ไม่ดีเท่านั้นนะครับไม่งั้นมันจะเป็นการแยงตาชาวบ้านเขานะครับ พอดีไหนๆก็รื้อสเกิร์ตแล้วนะครับก็อันนี้เป็นหลอดไฟ LED เป็นโคม เบ้านะครับก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็นหลอดไฟของบริษัท นะครับ วาริโอนะครับซึ่งผลิต ที่ ประเทศจีนนะครับเป็นหลอดไฟ LED นะครับเป็นเลน LED เป็นเลนนูนเลยนะครับก็ถ้าจำไม่ผิดอีกเช่นกันจะใส่อยู่ในรู้สึกจะเป็นแรปเตอร์มั้งครับหรืออะไรนี่แหละพอดีผมได้หลอดไฟคู่นี้มานานมากแล้วน่าจะเป็นปีแล้วครับก็ได้มีโอกาสใส่สักทีก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบกันดูนะครับว่าความสว่างมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเราใส่ หลอดกลับเข้าไปที่เสียบปลั๊กกลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไขน็อต3ตัวนะครับขันให้พอตึงมือนะครับอย่าขันแน่นไม่งั้นมันจะหลวมจากนั้นเราก็มาใส่ฝาครอบ คืนกลับนะครับโดยเริ่มต้นจากเมื่อกี้เรางัดจากฝั่งนี้ก่อนใช่ไหมครับทีนี้พอเวลาใส่เราต้องย้อนหลังครับเราต้องใส่จากด้านหลังเข้าไปก่อนเช่นกันนะครับเพื่อให้มันเข้าง่ายนะครับก็ดูสังเกตดู ขาล็อกมันนะครับเสียบเข้าให้กับตรง ในส่วนของช่องมันนะครับ เดินหน้านิดนึงเนี่ยครับมันลักษณะการเสียบก็คือมันจะต้องเสียบจากฝั่งนี้เข้าไปนะครับ จากนี้เข้าไปปั๊บเมื่อเข้าไปอยู่ตรงรถแล้วนะครับ เราก็ตบเข้าไปได้เลย นะครับ ให้มันดังกึ๊บกึ๊บ นะครับ ก็เป็นอัน เสร็จนะครับสำหรับวิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าของ Mitsubishi All New Pajero นะครับ ตั้งแต่ปลายปี 2015 นะครับ จนถึงปี 2019 นะครับ ขอบคุณครับ